สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับน้องอูมาพบกับซอนน้องอูล้องชานทุกคนตอนนี้ฝนตกหากะเซาเนาะแล้วก็มื้อนี้อูก็บ่ได้ไปใส่มืดมือเลยเพราะว่าเฝ้าฮ้านให้แม่เนาะเนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นหน่วยที่แม่ต้องไปอ่าเขาจะเอิ้นว่าอีหยังไปยามบ้านเนาะแบบลัดบ่ให้คนเข้าคนออกบ้านในหมู่บ้านหั้นนะเพราะว่าอ่าตอนนี้ยังเป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่เนาะก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนกันไปยามซึ่งบ้านน้องอูหันจะมีอยู่หกหน่วยเนาะซึ่งจะเปลี่ยนกันหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกเนาะซึ่งสำหรับอ่ามีหกว่าห้าวะบ่แน่ใจ <laughs> สำหรับอันแม่จันนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยสี่เนาะแล้วก็เลยต้องไปนำพาอ่าลูกหน่วยไปยามเนาะ <laughs> เดี๋ยวอู้จะไปเบิ่งแม่ก่อนว่าแม่สภาพแม่ยามสิเป็นแนวใดอยู่ <laughs> พร้อมไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน <laughs> นี่ย่างไปก่อน ปิดห้านเด้อทุกคนนี่ หมดมือบ่ได้ขายเครื่องเลยเนาะเพราะว่าบ่มีคนเข้าบ่บ่มีคนมา ทางกะโลงโจง เฮ็ดพี่เลอประดาว นั่งอยู่ เอาหลาน สิง ตามติดชีวิตเจ้าสิง เอาเอาเอาหายชิสนะ เอาเอา อันนี้ไปใส่มันก็จะไปนำตลอดเนาะซื้อสิง มันมีจะมีคู่หูมันซื้อเสือแต่ว่าตายแล้วแล้วกับโบแม่นหมาของน้องอูอีกเป็นหมาวัดที่มาอยู่นำเนาะแบบไล่เมือกับโบเมือจักเสียจังไดกับมันโบเมือนะ ไล่เมือกับโบเมือ ไปใส่กับโบไปก็เลยต้องแบบได้กินข้าวกินน้ำนำอยู่เฮือน้องอู บางคนมาเห็นเพิ่นก็สิหลงว่าเป็นเป็นหมาน้องอูแท้จริงโบแม่นเนาะ มันนั้นเป็นนิสัยมันก็คือ แท้จริงเบื้องมันคือแบบเป็นหมาฮิลาเริง เพราะมันมักไปสินะแท้จริงมันเป็นคนถ้าเทียบใส่คนก็เป็นคนที่แบบเงียบๆนะ ถ้าเบื้องลักษณะคนนี้มักถ้ามักกับมักแท้มักว่ายนะถ้าว่าเป็นคนเอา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  อันนี้กำลังย่างไปหาอีแม่เนาะ ป่านหมู่บ้านน้องอูก็ประมาณนี้เนาะ ฝนตกหากะเซา ต้นกันถิน ส่วนอันนี้ก็สิทางเข้าไปในบ้านเนาะอันนี้ส่วนอันนี้ก็ทางไปล้องชานอันนี้ก็ทางเข้าไปในบ้านตอนสมัยเฮียนปหนึ่งก็ที่ได้ย่างเข้าไปทางนี้แหละไปเฮียน นี่สิเฮ็ดลัดทางไว้แนวนี้เนาะ ลัดไว้ เอากระตุก มัดเสือกไว้แนวนี้อันนี้ทางไปบ้านน้องเฮือน้องตุ๊กกับกุ๊กกิ๊ก <laughs> อันนี้ว่ายามบ้าน <laughs> โอ้มีคนถามหลายว่าวัดวัดซื้ออย่างมีแต่วัดบ้านพลม่วงแท้จริงมันมีชื่อได้ทุกคนนี่ วัด อันเดอร์เกาะสา มัคคีธรรมทาลาราม อันเดอร์วะ ทาลาทาลาทาฮาทาลารามเอ้ยวัดสามัคคีคำทาลาราม บ้านพลม่วงซื้อประมาณนี้เนาะประเภทป้ายไว้วัดเข้าไปทางนี้ดิ กินข้าวละ
โอ้ยต้มมี่ด้วย
ต้มมี่กินอย่างยากกินข้าวกินลุงเอ้ยหิวป่านนี้
เออเนาะ
หิวอ่ะ
เออบุยเวทมาสู้กินดิ
ตาบ่บอกเนาะ
เนาะ
ตายตายตายลูกกับอีโจรเนาะ
เออก็บ่อีตัว เขาก็
แม่แม่กินแต่ต้มมี่ใช่ปะ
ฝนตกมาจนเมื่อย
แม่กิน แม่ต้มมี่แม่ก็กินบ่แล
พา บุยก้ระตกบุยกระตก
ว
มีแต่มวยหน่วยผู้เฒ่ามื้อนี้
อยู่ในผู้เฒ่ากินมาตำมะฮุ่งเขาไปตำมะฮุ่งมาให้กิน
กินแท
บ่บ่บ่กิน้
เออเอามาแล้วนะ
เอาเอา
พูดละหม้อ
กินเนาะพวกเรา กินก็ยากแล้วว่าใช่ปะ
ผู้เรากินผู้เราบ่กินเจ้าสิเอาความเดือดผู้เฮ็ดก็ได้
เออเนาะ
บ่
เอาเนี่ยบ่กินนะบ่เนาะ
จะค่อยบ่ได้เฮ็ดเทื่อ
กินแท้
ขี้ขาน
ตามมาหุ้งกับท่ากินลุงลงใช่ป่ะตามกินอินผู้เดียวแล้วเราบ่เอามาสู้
ยังเหลือยังก็เด้กินบ่หมด
พูนกินของเลือกกินของเลือกกับบ่ยากแล้วกัน
พูนะ บ่แลกกินบ่หมดบ่แม่นของเรือ
เออกินบ่หมดเนาะ
บ่หมด
ก็ย้อนบ่แซ่บที่จึงกินบ่เบิดนั่น
แม่กิ้งมายามก็ได้คลองหน่วยหนึง
บ่มีคนเข้าคนออกมื้อนี้
มีหลายโพดลุงเอ้ยมีไทยบ้านเฮา
บ่มีแต่คนบ้านเฮาหั่นแหละ
มีแต่ไทบ้านเฮาเที่ยวเข้าเที่ยวออก
อันบางคนนั้นห้าเทื่อหกเทื่อ
อืม
อีหงจะว่าสิไปเอารถอันหมวกกันน็อกมันออก
มายามก็มายามก็จิ มายามก็สั่นคงจน
อ้าวผู้เดียวไล่เทือกกูดอก
สิได้เตะ
สั่นสั่นคงจน
ว่า
บักนี้แหละชัวร์
ได้หน่วยนึง
เพิ่อแล้วม่วงเรื่องพวกน้องที่เตะบ้านนี่แหละกู
กูจะเอาหมวกกันน็อกมันออก
จ้าเตะแล้วเพราะว่าเขาว่ามันบัณฑิตเออบัณฑิต
<laughs>
โอ้มึงมา
มาดิสั้นเด้อต่อบัดนี้แล้วคลองหน่อยนึงแล้วไม่กิ่ง
สั่นหูคล้องบัดนี้
<laughs>
ยังบ่แล้วน้อยยังหู
ยังบ่แล้วเด้
ป้าไม่กิ่งมีความสามารถสั้นคลองเป็นพุ่นน่ะ
เออ
ป้า
ไม่
เออเอออีเลยเนาะ
ไม่กิ้งเก่งคนเก่งแต่มึงรู้เอาดูเขาแม่นกิ้ง
เออ เออเลยได้หุ่นเนี่ยคลองอยู่หุ่น
เห็นบอกเขาสอนเดินมานี่นะ
เนาะ เกะ
เขาลง YouTube ว่าควา
เออ
มาอัน
ซาดคลองเป็น
ไม่กิ้งให้ความสามารถใหญ่เหรอคนเก่งผู้นึงบ้านผลม่วงนี่
สั้นสั้นคลองขึ้นน่ะจักขึ้นนี่ มายามแล้วก็สั่นคลองพร้อม
<laughs>
ได้ผลประโยชน์แก่ตัวเองอีก
เออ
อืมแล้วก็ส่วนรวมอีกเนาะ
ได้ทั้งส่วนรวมได้ทั้งส่วนตัว
เด้
นี่ผู้เดียวรักกับกึบมาอย่าง
เร็วเร็ว
นี่คือท่านบอกว่านี่กดอีเลยได้นี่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 
แม่เต้า
เร็วเร็วใส่สิไปยอดน้ำส้ม
นี่
<laughs> บ่ทันละตี้ยอดทำส้มนี่
คนไทยเขาเพื่อเข้าบ้านได้เร็วๆเราๆ
<laughs> เร็วเร็ว
มือไปสิไปยอดน้ำส้มมันเร็วเร็ว
เร็ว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 
นอน
<laughs> หลังจากที่ไป ยามมามืดมือแล้วก็
บอ ยามมันแม่ยามแต่แปดโมงจนฮอดสามโมงแลง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนหมู่ไปยามอีกแล้วก็ฮอดสิบโมง
เออ
มาละมาแล้วก็ไปตลาดมาเฮ็ดแนวกินข้าว
เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดหลายมือแล้วบัดนี้ผลกวดของอ่าคนที่อยู่บ้านก็เป็นลบแล้วก็เลยแบบสามารถไปหันมานี่ได้แค่ภายในตัวเมืองสิเนาะแต่ว่าก็ยังแบบต้องรอผลอีกสิบสี่มื้ออีกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มื้อนี้คุณ
ยัง
จ้างเพิ่นมาตัดหญ้าให้เนาะเพราะว่าอันหกโพด อู้บ่มีจักตัดหญ้า ตัดแล้วสิแล้วไอซอน จากน้อยจากน้อย ทุกคนอันนี้คือต้นไม้เกษณานะทุกคน นี่ แม่อันนี้ต้นแม่แต่ไม่เกียรตัวเนาะแม่เนาะ นี่ ไม้เกษณา ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ตอนเริ่มมาอยู่บ้านพู้นแหละเริ่มมาตั้งเฮือนหลังนี้ สี่ฮะแล้วแม่ยังทางข้างกับทางหลังยังเพิ่นยังแบบ ทาให้บ่แล้วเนาะเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อพุ่นแหละเพิ่นจังสิมาทาให้มันแล้วเพราะว่าอีกอย่างฝนก็ตกแด่ เครื่องนุ่งก็ซักได้สามมื้อยังบ่แห้งปานนี้เนาะยังตากอยู่แจหันอยู่ ดอกไม้อู้ก็เป็นงามงามป้าไอ้กระซอนเออตัดดอกไม้ค่อยเออไอ้กระซอนตัดดอกไม้เฮา เจ้าก็บ่ยิบขึ้นเด้อเว้ย นี่โอ้ย สิได้เอาดอกไม้ไปขยายปลูกอีกแหละนี่ ผลทุกคน <laughs> อันนี้ยาก็ขึ้นละ อ่ะหมดคือหลายใช่ปะมื้อนี้ นี่ เป็นดอกงามๆเดี๋ยวสิได้ขยายปลูกอีกแหละ นี่ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาจะเอิ้นดอกอ่า ดอกอันคุณ ภาษาไทยเอิ้น ดอกคุณนายตื่นสายวะภาษาบ้านอูเอิ้นดอกอันนี้หยังวะ ดอกอีหยังดอกไม้อันเดี๋ยวลืมละ นี่เนาะ วันนี้บ่ได้ไปใส่อีหลีทุกคนเนื่องจากฝนตก ฝน โอ้ หาไกลแล้วแล้วอันนี้จักน้อยทาแล้วยังทามองนี้อีกแล้วแล้วก็ยังเก็บนี้แล้วก็ยังทาด้านหลังแล้วก็ยังทาฟากนั้นมันก็เลยบ่แล้วเนาะ แล้วก็ ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นทรายที่เหลือเอาไว้เฮ็ดอันอื่นต่อ อันนี้เป็นน้ำห้วยเด้อ บ่มีน้ำละฮอดเดือนนี้เริ่มบ่มีน้ำละ ช่วงนี้เขียวแต่ว่าจักน้อยเดิมมันเป็นช่วงอันหน้าหนาวมาละมันกะสิต้นไม้ต้นตอกอันนี้ก็ตายหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่น้องอู้เว้าผิดแท้จริงบ้านน้องอู้หั่นน่ะมีทั้งหมดห้าหน่วยเนาะมีทั้งหมดห้าหน่วยแต่แม่จันทร์เป็นหน่วยหัวหน้าหน่วยสี่สินะแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่วนเวียนอ่าครบหน่วยห้าแล้วก็ต้องวนเวียนไปหน่วยหนึ่งคืนเพื่อไปยามบ้านหั่นนะ <laughs> แต่ว่ากะยามยามยามเพื่อบ่ให้คนนอกที่แบบอ่าแบบเส้นมาแต่เวียงจันทน์บ่อันเดออันเดอหันเข้าสินะคือมื้อนั้นก็มีอันคือพ่อน้องอู้ว่าสิมานี่ก็คือจะมาบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าถ้าเบิ่งรอผลอีกสิบสี่มื้อว่าผลกวดเป็นแนวใดก็คือจังค่อยสิได้ไปเนาะอู้คือกัน ถ้าผลกว่าสิบสี่เมื่อเป็นลบอีหยังอูจังค่อยสิได้ไปเวียงจันทน์เนาะค่ะถ้าแบบบ่มีผลอ่าผลเป็นบวกก็คือน่าจะบ่ได้ไป <laughs> ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอ่างหอยที่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังกับมันซ้ำเนาะวุ่นวายนำแต่โควิดโคเบิดอันนี้ ยังบ่ได้เทยังบ่ได้อันเดียวเลยเนาะนี่ อันนี้ก็สิได้ทุบทิ่มหมด ในยังด้านนี้ยังบ่ได้อันนั้นเห็นบ่ทุกคนยังด้านนี้ยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้อันทาสี ประมาณนี้เนาะ ทุกคนกุ๊กกิ๊กมา
เอามาคอนโดอะไรคอนโด
แมนเดอร์อะโวคาโดโอ้ย อาวันคอนโดอันเดียววะ
เมื่อกี้ว่าเป็นซื้อสนิทงูเลยเมื่อกี้นี่
งูก็ยังบ่ถึกอีก
อะไรฮอนฮอนโด
เอาบ่ถึกบ่ถึกจักอัน นี่อู้ยาตัดหมดละมาคนเดียวกุกกิ๊ก
บอ
ผู้เดินมาส่ง
มากับพี่สาว
ตุกตุก
อืม
ตุกอยู่หันมาหัน
อืม
เออ
จะแม่นนอนยานี่เนาะส้มควันกับตัด
<laughs> สมควรเป็นตาตัดแม่นบ่
เออ
หกเกิน
นะ
จะว่าควรค่อยบ่
บ่บ่ได้ว่าควันเจ้า
เมื่อแม่ปลาหิมล้างสิ
ปานินเฮ็ดให้กินแม่
นะ อาเป้
ไป เฮ้ทุกคน วันนี้บ่ได้ไปใส่บ่ได้เฮ็ดอีหยังอีหลีเนาะทุกคนเนาะแค่แบบไปถ่ายคลิปแม่ไป อ่ายามบ้านแล้วก็มาอยู่เรือนทอหันซื่อๆเพราะว่าฝนตกบ่ได้ไปไสเลยเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นจะออกไปถ่ายคลิปงามๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าคลิปนี้บ่มีสาระบ่มีอิหยังเลยนะแต่ว่าย้านทุกคนลืมก็เลยแบบมาถ่ายคลิปอ่าเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านให้ทุกคนเบิ่งเนาะอู้ก็งงๆกับตัวเองเนาะช่วงนี้เนาะแบบโควิดอันมาแล้วก็แบบมันไปใส่บ่ได้แบบออกบ้านกันยากจังซี้นะมันก็เลยแบบบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเนี่ยกับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย